เมื่อเราพบจิตที่มันไม่ปรุงแต่งนะหรือว่าจิตที่ว่างจากอารมณ์ เราก็ต้องทิ้ง ทิ้งธรรมะนั้นด้วย หรือว่า ธรรมทั้งหลายที่เราได้ประพฤติปฏิบัติมานะนะจนถึงว่า เรารู้สึกว่ามันไม่ทุกข์เลยเราปฏิบัติมาถึง ถึงจุดที่ว่าอ้าวทุกข์ทั้งหลายมันไม่ไม่กระทบใจเรานะ แต่ถ้าเราไปยึดมันก็เป็นทุกข์อีกอะ นึกออกไหม เราบอกว่าเนี่ยฉันปฏิบัติธรรมมาอย่างนี้เลยถูกหมดเลยเนี่ยถูกมาทั้งหมดเลย ใครจะเถียงกับฉันไม่ได้ นะ แต่ฉันก็ยังยึดอยู่ว่ามันเป็นทางที่ถูกของฉัน แต่ถ้าว่าฉันไปยึดไอ้นี่ไอ้ความรู้นั่นที่เดินมา มันก็ทุกข์อีก พระพุทธเจ้าท่านจึงเปรียบว่าธรรมะนั้นเป็นเหมือนเรือข้ามฟาก ข้ามไปแล้ว ทำยังไงกับเรือ แพข้ามฟากข้ามไปแล้วทำยังไง ใครจะแบกเรือไปด้วย แบกไอ้ แบกแพนั้นไปมีคนแบกแพเยอะเลย นะแบกธรรมะไปด้วยแล้วก็ไปเถียงกัน ใช่ไหม คนแบกแพมีเยอะ ข้ามไปแล้วเอาแพไปด้วยแบกไปด้วยนะแบกให้มันหนัก ท่านว่าแพนะไว้ข้ามฟากธรรมะนั้นก็เหมือนกันเอาไว้ข้ามฟากขึ้นฝั่ง แล้วก็เดินไป อย่าไปแบกมันนะท่านจึงว่าธรรมะทั้งปวงนั้นไม่ใช่ตัวตนนะไม่ใช่ตัวตนคำว่าไม่ใช่ตัวตนคือบังคับไม่ได้ยึดถือไว้ไม่ได้ ไม่ใช่อัตตาตัวตนของเรา หรือว่า นั่นไม่ใช่เราคำว่านั่นไม่ใช่นี่นะ นั่นนะไม่ใช่เรา มันลึกซึ้งมากเลยนั่นไม่ใช่เรา นั่นนะอันนั้นนะนั่นนะ ที่จิตเข้าไปรู้เข้านะไปรู้อารมณ์นั้นเข้านะ อารมณ์นั้นนะไม่ใช่เรา ตัวที่รู้ก็ไม่ใช่เรานะทั้งสองอย่าง นั่นไม่ใช่เราเอตังมะมะนะ นั่นไม่ใช่เราความหมายลึกซึ้งมากนะ ถ้าใครยึดก็ทุกข์นะ